เอาให้ดูเกมในคู่ที่สองครับประจำวันนี้ครับฤดูกาลใหม่ครับมาโอ้โหรีสตาร์ทในชุดสีกรมท่าครับเจอกับ บุษยรัตน์ครับชื่อเดิมครับแต่เสื้อใหม่ครับตัวผู้เล่นก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับของบุษยรัตน์ครับ ข้างหลังนี่เขียนว่า บี บี เอ ซี ครับ ของบุษยรัตน์ในชุดสีเหลืองครับเจอกับรีสตาร์ทครับรีสตาร์ทนี่โอ้โหแม่วันนี้ตัวหลักๆอยู่กันครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับ
การเดียวมาให้มาถามว่าเด็กกินไหมเดินหล่อ ใจดีนะ หล่อหน้าตาดีนิสัยดี แม่งเสียอย่างเดียวเป็นคนชอบโกหก
กลับมาตั้งกันใหม่ครับเบียร์ หนึ่ง แหมหนึ่งนี่เป็นกองหลังจอมเทคนิคเลยครับให้มาพีสวยครับข้างหน้าปีแต่ว่าโอ้โหปามาบังเหลี่ยมลูกนี้พาออกทางซ้ายครับบูดี้ บูดี้เข้าในมาจังหวะที่เจอสองยังไงครับต้องย้อนหรือเปล่าดูครับยังขึ้นหน้าเร็วไม่ได้ครับ แต่บางเหลี่ยมดีครับบูธ จากเปิดยาวแล้วตู้นี้เตะทิ้งได้ครับเบียร์โอ้โห ยังได้เป็นเตะมุมทางฝั่งขวาครับของ รีสตาร์ทครับเอาเป็นลูกทุ่มครับของทันโทษครับเบิร์ดเบิร์ดวันนี้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมเลยครับแล้วดูสวนกลับครับแฟมยกมาที่ทางซ้ายครับพีทวิ่งหน้าตั้งเลยครับโอ้โห ไม่ทันก็ไปจ่ายเผื่อเยอะไปหน่อยครับโอ้โหนี้เกมคู่แรกอย่างที่ได้เห็นไปครับ สภาพอากาศนี่เล่นงานมาแล้วครับตลาดน้อยแพ้เลยครับเกมแรก เกมนี้บุษยรัตน์กับรีสตาร์ทอากาศก็อาจจะร่มขึ้นมาหน่อยนึงครับแต่ว่าโดยรวมอุณหภูมิก็ยังค่อนข้างร้อนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามก็ควรจะระมัดระวังแล้วก็ผ่อนได้ก็ผ่อนครับอย่างที่บอกไว้ครับเรื่องสุขภาพสำคัญครับ โอ้โหจ่ายไม่ดีครับปาน วันนี้ ตรงกลางนี่ใช้เป็นทางด้านเบิร์ด เป็นเบิร์ดปานแล้วก็ทางด้านเจนครับสามภาษาในแดนหน้าครับของรีสตาร์ทครับรีสตาร์ทหรือชื่อเก่านี่จริงๆก็เป็นชื่อทีมทีมนะครับ แต่ว่าก็เรียกว่าฟอร์มทีมมันขึ้นมาใหม่ครับสำหรับรีสตาร์ทครับก็เลยตั้งชื่อว่ารีสตาร์ทก็คือเอาใหม่แล้วครับ แล้วดูครับวูดี้ย้อนกลับมา เบิร์ดเบิร์ดซ้ายลูกนี้ไม่ผ่านแล้วโดนสวนกลับครับเอาแล้วแทนแต่ลอดขามาได้สองคนไหลมาแล้วโอ้โหลูกนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันครับ โอ้จังหวะนี้ดูครับโอ้โหจ่ายเบากว่านี้หน่อยพีได้ยิงเหน่งๆแน่นอนครับ ผู้ทางซ้ายจริงๆเห็นเพื่อนแล้วดูครับกะจะให้อยู่แล้วแต่ว่าจ่ายบอลน้ำหนักไม่ได้ครับ ม้วนกลับมาครับปานโดนแปมบีบเลยครับบีบสูงครับแปม ปานโอ้โหก็ไม่ได้ตกใจอะไรครับแม้ว่าจะโดน pressing เปิดมาไม่มีเพื่อนเลยครับโอ้โห เอาซองแล้วเล่นสั้นมาครับเบียร์ เบียร์ทำท่าจะเปิดแล้วยกขึ้นหน้ามาสวยทีเดียวครับแล้วลูกนี้โอ้โห ถ้าตรงกรอบดีเป็นประตูแน่นอนครับเพราะว่าไม่ใช่โกลคิกด้วยครับย้ำกันอีกครั้งครับโกลคิกถ้าเกิดไม่โดนใครนี่ถือว่าไม่ได้ประตูนะครับย้ำอีกครั้งครับโกลคิกไม่โดนผู้เล่นคนไหนเลยไม่ได้ประตูครับถ้าฉลับเมื่อไหร่ได้ประตูทันทีครับโกลคิกครับ ไม่ใช่จังหวะที่เรียกว่าผู้รักษาประตูรับเข้าซองแล้วมาเล่นต่อนะครับจังหวะบอลออกหลังครับโกลคิกบอลตายแล้วมาตั้งเตะครับ หลายๆทีมเรียกว่ามาใหม่บางทีอาจจะงงเรื่องกฎกติกาครับเรื่องการสไลด์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทีมมาใหม่ต้องระมัดระวังครับ จังหวะไปเข้าสกัดด้วยการสไลด์เปิดซ้ายลูกนี้ฉลับแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับ
จริงๆ ใครเจอ โดน กลางสนามเนี่ยผมจะไม่ทำอะไรสอนเนี่ยเตะ เขาตายแล้ว จริงๆเขาจะตายแล้วหนึ่งนาทีอ่ะใครก็โดน ทีเนี้ย ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆนะไปปิดอีกกันด้วยก็ไปกันใหญ่ ดีแล้วแหละ ดีนะครึ่งแรกมันตัวเล็ก
บังครับเบียร์แล้วเข้าซองครับ เปิดยับมาลูกนี้ไม่ผ่านครับเอาแล้วดักกลับมาได้ครับมีสตาร์ทบอลอยู่ที่ฟางครับฟางโยก โยกแล้วฝากมาที่เบิร์ดครับหนึ่งสองกลับมา แล้วสวนกลับครับแหมฟาง ให้ทางซ้ายครับวูดี้ วูดี้หลบมาสวยแล้วให้ตรงกลางมาถึงหรือเปล่าตู้จังหวะที่พิษ พิษ แหมถึงก่อนแล้วเตะทิ้งครับ
แกนทุ่มเปล่าอีกแล้ว
อากาศปืนเดียวขึ้นมาลูกนี้บอลตกแล้วโอ้โหจังหวะนี้พา แม่มงทิ้งลูกนี้นี่มงทั้งตัวอยู่แล้วครับพาเป็นกองหลังที่เรียกว่าเคลียร์แต่ละจังหวะนี่ขาดตลอดครับ เรื่อง จังหวะ เรียกว่าเด็ดขาดนี่ไว้ใจได้ครับพาปานเจอฟางครับโยกมาทางซ้ายครับมาที่โจนันเฟิร์สครับสยาเซเว่นซ้ายยิงอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้เกิดมายิงจริงๆแม่ทุกจังหวะเลยครับโอ้โหแต่งยิงกลางสนามนี่สามสี่ครั้งแล้วแต่ยังติดไปหมดครับ เกินข้ามมาปาน
โว้โว้โว้ตัวใหม่เลย
เอาให้ไม่ผ่านเจนจ่ายมาแล้วเบิร์ดโอ้โหแม่ตกคือหลังครับบูดี้บูดี้ ดึงแล้วดูครับเจอกับพีทให้ตรงกลางมาปานแต่งขวาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหฉลับเบียร์ครับ ปานเอาโอ้โหแม่เกือบช้าครับมาที่จักทางขวาครับจัก เปิดยาวมาโอ้โหแม่ประตูรับสบายๆครับแม่ ผู้สาวตัวของบุษยรัตน์บอกทำหน้าแบบมีแรงกว่านี้ไหมครับแม่ลูกนี้มันเบาเหลือเกินครับ จากจะเปิดขึ้นมาไม่ดีครับพีท แย่มาทางขวาไม่ถึงแทงครับ บูดี้ ดูครับไถมาแล้วออกทางขวามาที่เจนเจนยิงโอ้โหฉลับเสาครับโอ้โห ว่าลูกนี้กัดยังเสาแรกเลยครับผู้ทำ สะดุ้งเลยครับลูกนี้ ได้เสามาช่วยครับแล้วคู่เกือบโดนเหมือนกันครับ ไปตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของบุษยรัตน์ครับเบียร์
กูต่อไปทำทำแบบฝาลายแดง
เปิดยาวมารับตอนสองครับแจ็คเล่นเร็วเลยครับมาที่ปานครับกระชากมาลูกนี้อาแล้วดึงหลอก
ฟ้าดีกว่า ไอตัวนั้นแม่งไม่ไหวแม่งร้อนว่ะ
ปานออกซ้ายมา
แม่งร้อนหมายเตะเสร็จแม่ง
เสียเซเว่นวันนี้ใส่ปอกแขนแล้วดูครับโอ้โห
เออตัวสีส้มอ่ะตัวใหม่แม่งร้อนเนี่ยไม่รู้
ดูครับโดนแย่งจากเท้าเลยครับ
ทำเป็นสีแบบเนี่ยทำลายเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอะไร
เบิร์ดบอกว่าบอลครับแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าไปโดนขาก่อนบอล
แต่เนี่ยผ้าบางดีแล้วมันแบบ
จังหวะนี้
ระบายเร็วไง
ฟาวไปก่อนแล้วครับเป็นตั้งเตะครับเบียร์นี่จอมเปิดฟรีคิกเลยครับของบุษยรัตน์โดยเฉพาะจากลูกแดนตัวเองนี่ถนัดเลยครับดูครับบอลยาวครับของเบียร์ เบียร์สับมาแล้วโอ้โห นี่ครับอย่างที่บอก มานี่ทีเด็ดเลยครับเกือบได้ประตูแล้วครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้บอลย้อนมาตกชนคานแจ็คนี่เกือบอีกแล้วโอ้โห ย้อนกลับมา พาออกทางซ้ายก็มาที่ปาน ปานโยกกลับมาแล้วตั้งกันใหม่ครับมาที่กลับมาพาครับพาเซนฮาตั้งสูงครับแล้วยิงไกลโอ้โห เออลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับยังห่างเยอะทีเดียวครับ เป็นตั้งใจจะกลับประตูของธนบุษยรักษ์ขึ้นมาโอ้สกอร์ยังไม่มีครับเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าต้องเข้าสนามครับ ผู้ตัดสินเหมือนจะให้สัญญาณครับใครครับโอ้โหเหมือนจะเป็นพีคกับเจหรือเปล่า โอ้โหเจนี่ดูครับเล่นไปเล่นมาตอนนี้ จะเป็นลมแล้วครับเอ้า ยังไม่เปลี่ยน เอาแต่นั่น ออกเป็นทางด้านบุษยรัตน์เปลี่ยนก่อนแล้วเปลี่ยนเอาซีอาเซเว่นออกครับอยู่กับตันทีมแล้วตอนนี้ วิ่งหน้าเลิกลักออกไปได้ครับ เอาแต่นั่นโอ้หน่อยครับ หมายเลขเก้าครับโอ้โหดูว่าวันนี้ใส่หมายเลขเก้าเลยครับ สามประสานตอนนี้กลายเป็นวูดดี้หน่อยแล้วก็เจแล้วครับ
อ๋อรองเท้าไม่ดี
เจนี่ ถ้าวันธรรมดาวันพุธนี่ดูได้ทางช่องเจ็ดสีนะครับเจนี่
รองเท้าไม่ดีเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เจเป็นยานทิพย์ครับช่องเจ็ดนี่ดูได้วันพุธมาทุกวันครับ
อันนี้น้องโรเจอร์นะ
ย้อนมาตั้งกันใหม่ครับพา เปิดยาวมาทิ้งสวยครับหน่อยอ้าวเช็ดลูกนี้ไม่ดีครับ
เอาเหรอ เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ขนานเส้นเลยครับแพนทางขวาครับจะไถไปตัวสูงเจอกับปาครับแม่ความเร็วไม่เป็นรองอยู่แล้วครับ จะได้พุ่งไกลเข้ามาครับของบุษยรัตน์ พุ่งไกลมาเสาสองแล้วโอ้โห แม่ดูครับไม่มีใครเข้าถึงบอลเลยครับจังหวะนี้แม่ถ้าโดนแย่ได้ชนิดหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเป็นประตูสูงเลยครับผู้เสาสองแจ็คนี่ผู้เสาตัวออกไปตบยุงแล้วด้วยครับ โอ้เสาแรกครับแจ็คเมื่อสักครู่จังหวะกะบอลผิดครับมาจุดโทนครับลีส ด้านลีสตาร์ทครับ วูดดี้กลับมากักเบิ้ลลูกนี้ไม่ดีครับมงทิ้งมาจังหวะสองเอ้ามือมือครับ แม่จังหวะมงแล้วไปโดนแขนตัวเองเมื่อวานแหมจะไปเรียนแบบเนมาเมื่อคืนหรือเปล่า ดักกลับมาได้ครับเปิดยัดมาทางขวาครับ แทนจะลุยเจอพาแทนโอ้โห แม่ดูครับลูกปูนี่ไม่เคยยอมใครอยู่แล้วครับแทนครับ แม่เห็นเงียบๆนี่ยิงเยอะนะครับ <laughs> ซ้ายไม่ตรงกรอบแล้วครับทางด้านบุษยรัตน์ครับ วันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งนี้ไม่ค่อยเติมครับแบ็คจอมบุกของบุษยรัตน์ทางขวา ยืนต่ำทีเดียวครับวันนี้เล่นปกติตามสไตล์จะบุกเหลือเกินครับด้านขวานี่บุกแหลกครับ แล้วจะเหมือนจะยังไงครับทางสนามแล้วครับเหมือนจะมีขยับอีกคนหรือเปล่าครับ บุษยรัตน์ครับ เอาทางด้านโตโน่ลงมาครับ เพิ่งจะเลิกกับแตงโมมาหมาดๆเลยครับโตโน่ มาลงสนามให้บุษยรัตน์ วูดี้วูดี้ให้ตรงกลางมาปะปานดูครับบอลพันแข้งพันขาอยู่ ปาน ให้ตรงกลางมาวูดี้จับล่องครับโตโน่หนึ่งหนึ่งสองครับเอาแล้วหนึ่งสองไปให้ใครครับหน่อยแฟมกาท่าเราให้ทางขวาโตโน่โอ้โหไม่ผ่านแล้วตีสวนกลับครับปาน ปานโยกแล้วไหลไม่ผ่านเบียร์ทันหลับบอลขุกขิกกันอยู่ครับ เตะทิ้งไปเลยครับโอ้โห เบรกไม่อยู่เอาฝ่ายตรงข้ามเบรกซะเลยครับ โอ้จับนี่เจอเบียร์รูปร่างสูสีเลยครับถ้าเป็นมวยนี่พอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยครับ ไปลุกขึ้นทางซ้ายครับเล่นสั้นมาครับโตโน่ เบียร์โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงเท้าครับโดนแป๊กๆกว่านิดนึงครับ ฟูดี้มาแล้วครับทางซ้ายครับฟูดี้ไปต่อครับเอาหลุดมาหนึ่ง ริมเส้นยังไงครับบูดี้มองอยู่เปิดยัดมาตรงกลางปานไม่ถึงครับแถวสองเอาแล้วเป็นบุษยาสามคนปั๊ม ตัดท่าลูกนี้ยาวเลยโอ้โหพานี่จะเตะทิ้งอย่างเดียวจริงครับ เป็นคนที่เคลียร์บอลขาดมากครับไม่มีเลยลงไม่ล็อกแล้วครับลีลาไม่มีครับ มีแต่ความหนักอย่างเดียวครับตอนนั้น พาครับโอ้โหใครจะไปเอาลีลาจากแกนี่ไม่ได้ครับ ไปลุกขึ้นทางซ้ายครับของบุษยรัตน์ครับบอลอยู่ที่เบียร์ครับจะเป็นคนทุ่มขึ้นมาครับ
ครบเลยเนี่ย
สกอร์นี่ยังดีครับทำอะไรก็ไม่ได้ครับศูนย์ศูนย์ ดีสตาร์นี่ในลีกวันจันทร์อังคาร ก็ต้องบอกว่าในชื่อมีเจริญอีก เสมอนี่เยอะมากครับทำประตูได้ค่อนข้างน้อยครับ เตะทิ้งโอ้โหนี่ครับ แม่แกเหมือนโดนตั้งโปรแกรมมายังไงก็ไม่รู้ครับพาเลยก็เตะอย่างเดียวไม่รู้โมโหใครจากที่บ้านมาหรือเปล่าครับ
แน่นอนแน่นอน เน้น
หลายๆเกมลงสนามนี่หน้าตาไม่ค่อยจะสู้ดีนักครับ
เมื่อคืนเมียไม่เข้าบ้าน
หน้าตาเหมือนไปทะเลาะกับคนที่บ้านมาแล้วมาระบายลมในสนามบอลครับพา
แถมให้ตังค์ออกมาห้าสิบบาท
อ้าววิจารณ์เขาไว้เข้ากล้อง
แกนี่เรียกว่า
กันเอง
แต่ใครบอกว่ามีอารมณ์แล้วให้มาเล่นฟุตบอลนี่พานี่โอ้สงสัยถือคตินะครับ ปานเจอสองดูครับตัวเล็กๆยังคล่องครับเอาแล้วโดนล็อกข้อเท้าลูกนี้ผู้ตัดสินบอกง่ายลงไปครับ ดึงกลับมาครับ ย้อนมาวูดี้ วูดี้ออกทางขวาครับ ปานโยกไปได้ครับต้องยิงลูกนี้ทันแหลบได้เตะมุมครับ จะเปลี่ยนเอาแฟมออกครับ ไม่ไหวแล้วครับแฟม บอลก็ไม่ค่อยได้ครับวิ่ง
เจน
เร็วว่าโอ้วิ่งตีตั๋วฟรีบ่อยครับแฟมบอกไม่ไหวครับขอพักก่อนครับเอาเอฟลงมาครับเช่นเดียวกับทางด้านรีสตาร์ทน่าจะถอดเอากองหลังออกครับจักครับ ถอดเอาจักออกแล้วเอาทางด้าน เก่งครับ ไม่รู้จะเรียกชื่อไหนครับแกมีหลายชื่อครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับเอาเก่งลงมาน่าจะเล่นกองหลังแล้วครับหน้าตาแบบนี้ไม่น่าเล่นกองหน้าครับ <laughs> ลงมานี่โอ้โหสไตล์เดียวกับพาเลยเดี๋ยวดูว่าเตะทิ้งอย่างเดียว โอ้โหแม่มงทิ้งขึ้นมายังได้อยู่ครับปานเอาแล้วก็ท่าครับปานซัดแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห เกมในตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายยังทำอะไรกันไม่ได้จริงๆครับ
มีหน้ากระเป๋า
บุษยรัตน์ในช่วงท้ายๆฤดูกาลเนี่ยผลงานเริ่มจะดีขึ้นมาตามลำดับครับไม่เหมือนกับช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่ครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งใหม่แล้วครับสำหรับบุษยรัตน์ฤดูกาลที่เราจบด้วยอันดับตารางคะแนนที่ไม่ค่อยดีนักครับ เอาทางด้านหน่อยออกไปครับแม่ เอา ซี อาร์ เซเว่น โอ้โหตอนนี้ไปเปลี่ยนรองเท้ามาครับ รองเท้าแต่ละคู่นี่ถือว่าแพงๆทั้งนั้นครับแต่ว่าวันนี้ถุงเท้าก็ไม่มาไม่ได้เอามาด้วย เอ้าแล้วโอ้โหเอฟจับแรกไม่ดีครับแล้วดูนี่ออกไปเองครับโอ้โห เอากัปตันทีมกลับลงมาครับตอนนี้สำหรับทางด้าน ตีสตาร์ระเบิดกระโดดบาเจนไม่ถึงครับเข้าสองครับ
เอาอันนี้ไปก็ได้เดี๋ยวไม่หัก
ไม่ฮะผมนั่งทุกวัน
มึงระวังหักหล่นลงไปปุ้ง
ไม่หา
ตายเลยนะมึงหล่นลงไปอ่ะ ดีๆหรอก
กลาง
เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกของทางด้าน รีสตาร์ทครับดูที่บอลนี่เป็นทางด้านปานครับ กำแพงสองหรือสามดูครับยังไงครับถอยมาแล้วหนึ่งเหลือสองครับ ปานซัดแล้วโอ้โหน่ะติดโตโน่ครับ เก่งย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับพา พามองแล้วเปิดยาวมาไม่ถึงเจครับเบียร์สกัดทิ้งมาครับไม่มีเพื่อนเลยครับข้างหน้าครับ วูดี้ออกมาทางขวาครับเก่ง โอ้โหแม่พานี่แกเอาแล้วตู้นี้โอ้โห เก่งครับมา โอ้ยนึกว่าทางด้านเบียร์เป็นหมอนหรือยังไงครับไปหนุนเฉยเลยครับโอ้โห อ่าเบียร์นี่บอกว่าผมไม่ใช่หมอนนะครับมันหนุนได้ไง อ่าเจนี่ดูไปสอยด้านหลังเฉยเลยครับ ถ้าชอบด้านหลังนี่แนะนำไปสีลมได้ครับ ซอยสี่ซอยหกนี่ว่างอยู่ครับเจน เปิดยาวมาแล้วครับแล้วดูขึ้นลูกนี้โอ้โห พานี่ เรียกว่าจังหวะห้าสิบห้าสิบไม่เคยกลัวใครเหมือนกันครับ แล้วแจ็คเอ้าดึงจังหวะแล้วเข้าซ้อนแล้วแจ็ค แล้วดูสวนกลับสวยครับแบบนี้บุษยัตเข้าซ้ายจริงเลยครับเข้าไปตรงกรอบ เล่นไปเล่นมาตอนนี้เหลือนาทีเศษครับคู่เวลาแรกครับ จบจบเกมในคู่นี้ครับคู่ต่อไปนี่จะเป็นเกมระหว่างซูนามิกับทางด้านขอหน่อยว้าครับ ไม่รู้ทีมไหนครับยังไงถ้ามาถึงสนามแล้วขอหน่อยว้านี่มาเขียนรายชื่อให้ด้านบนนิดนึงครับ ชื่อทีมก็แปลกประหลาดเหลือเกินครับมาดู เกมกันต่อครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ
ชื่อแปลกนี่เอาตลาดน้อยมาแล้วนะ
ใช้เวลามาเป็นหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งแรกครับ
ชื่อแปลกนี่เอาตลาดน้อยมาแล้ว
ขอหน่อยว่าครับถ้ายังไงมีคนมาถึงแล้วในสนามก็มาขึ้นขึ้นมาเขียนรายชื่อให้ผมด้านบนด้วยครับ โอ้โห ดูดิ แม่จังหวะนี้เบียร์ ลงไปลาวดอฟฟิกแป๊กกลางสนามเลยครับ เอาทางขวาหนึ่งจอมลุยครับหนึ่งดูครับเจโอ้โหจะสอกมาก่อนแล้วดูครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินยังไงครับให้เป็นเตะมุมเท่านั้นครับ
ไปข้างล่างเหมือนเดิม
ไม่ผ่านแล้วดูสวนกลับยกมาทางซ้ายครับบูดี้เอาแล้วครับบูดี้ซ้ายมีปานกลับหมดแล้วโอ้โหยิงเลยครับจังหวะแรกไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหเซ็งเป็ดเลยครับจังหวะนี้ปานวางเท้าไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โหยิงออกไปเองครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของบุษยรัตน์โอ้โหเกือบโดนครับอ่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ขวา